ครับผมนี่ครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ กับวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับพาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าว ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับนาดำหนึ่งต้นนาปีนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ก็ ข้าวมะลิเริ่ม เหลืองนะครับ แต่ว่า ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับกกำลัง นี่นะครับ เป็นห่วงครับ รวงใหญ่มากนะครับพี่ครับเบิ้งครับเลยมือเลยครับ ครับ นี่เป็นข้าวสิบห้านะครับเพิ่นเกี่ยวแล้วนะครับ ของพี่ของน้องนะครับ ครับสำหรับที่เห็นชัดเจนนะครับ ความสูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ เปอร์เซ็นต์การล่ม น่าจะบ่มีนะครับ สำหรับความสูงประมาณนี้นะครับ นี่ครับแนมไปก็จะมีแต่เป็นห่วงนะครับ นี่ครับ จะเป็นห่วงนะครับ ก็จะย้อนแสงนะครับครับสำหรับมื้อนี้ก็มา เอ่อ เก็บเกี่ยวข้าวปนอีกรอบหนึ่งนะครับ เก็บเกี่ยวข้าวปนอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เบิ่งห่วงเพิ่นครับ ครับเหลือมือเลยครับผู้ นะครับ ถือว่าโอเคครับ ห่วงใหญ่ดีนะครับ ความสูง ใช้ได้นะครับบ่ล่มนะครับ นี่ครับเบิ่งห่วงครับ พี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับ รวงใหญ่มากครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ เป็นพันธุ์ พื้นเมืองนะครับ ของอาจารย์ตุหลาง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ เพิ่งเอามาปลูกปีแรกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อากาศก็ร้อนนะครับ พอดีเพิ่งเก็บเกี่ยว ข้าวปนก็คกต้นเตี้ยนานะเก่าอยู่ข้างบนแล้วนะครับ มาเก็บเกี่ยวต่อนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตให้พี่น้องรับทราบประมาณนี้ก่อนนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเมล็ดพันธุ์ก็ ทักทายสอบถามเข้ามานะครับ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ทุกคอมเมนต์และการติชม นะครับ พอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ฮอนแห้งครับ โอเค สวัสดีครับ